ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านนะครับ ให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายนะครับ ในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะครับ ซึ่งก็งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ยังไปเข้าทางสายวิ่งสายรูดเหมือนเดิมเนาะ ได้ไปทั้งสองแถวเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็คือแถวที่ 1 นี่ 3 เนาะ 3 กับ 5 นะครับ แถวที่ 2 นี่ได้มา 5 นะ ถือว่าได้ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะครับ ลักษณะของการวิเคราะห์สูตรให้พี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วิธีการหาผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เลยนะครับ เนื่องจากว่าสูตรที่ให้ไปเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ยังเข้าทั้งสองแถวเหมือนเดิมนะครับ ก็สายวิ่งสายรูดเนาะ โชคดีเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ สามตัวบนนอย VIP ก็คือ 7 เนาะ 723 นะครับ สองตัวล่างก็คือ 52 นะ ตัวที่เข้าก็คือ มี5เนาะ5นะครับ ซึ่งในตารางนี้มีทั้ง2แถวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ3นะครับ นะครับก็ มาทั้ง2แถวเลยนะครับสำหรับกลุ่มตัวเลขที่ลุงให้ไปงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนงวดประจำวันที่25พฤศจิกายนนะครับ ลุงตั่นได้ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเอามาลงในตารางตรงกลางนะครับตัวเด่นก็คือตัวที่ อาจจะอยู่ในตารางตรงกลางนะครับลุงตั่นให้อยู่ที่5นะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้เนาะ แถวที่1นะครับแถวข้างบนนะครับได้6เนาะ แล้วก็ แถวที่2นะครับแถวข้างล่างนี้นะครับ วิเคราะห์ได้8นะครับ จากนั้นเนาะก็จะเอาไป บวกลบ1นะครับ เพื่อจะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ6นะครับฝั่งนี้เป็น7ฝั่งนี้เป็น5เนาะ แล้วก็8 8แล้วก็9นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น7เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ใน งวดนี้เนาะทีนี้ก็มาดูชุดเด่น ชุดเด่นประจำงวดวันที่25พฤศจิกายนนะครับก็จะมี5มี6เนาะแล้วก็8นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะเริ่มจาก ตัวเลขที่อยู่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ75 76 77เนาะ85 86 87นะครับ แล้วก็ อีกแถวหนึ่งเนาะ95 96 97นะครับ ก็เป็น ตัวเลขเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ข้างบนนะครับ พี่น้อง FC ที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนาะก็ใช้ตัวเลขทั้งสองแถวนี้ได้นะครับ ในการพิจารณาตัดสินใจนำไปวิ่งหรือไปรูดเนาะ เนื่องจากว่าตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเกือบทุกงวดนะครับ จะหลุดไปก็แค่งวดเดียวนะครับ นอกนั้นก็ถือว่ามาเกือบทุกงวดเลยนะครับ ก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องอาจจะคุ้นเคยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ วิธีการวางตัวเลขหรือว่ารูปแบบในการวิเคราะห์เนาะ ผลลัพธ์เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนแปลงกรณีที่กลุ่มตัวเลขเนาะที่วิเคราะห์ได้เนี่ยหลุดไปเกิน 2-3 งวดติดต่อกันเนาะ ก็จะพิจารณานะครับในการเปลี่ยนแปลงวิธีการที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าในหลายงวดที่ผ่านมาเนาะ ตลอดถึงงวดล่าสุดนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ลุงให้ไปเนี่ยยังเดินปกติเนาะ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ